เอากันทั้งเอาทั้งไม่เอาเรื่อยๆดีๆ
好好的，不断的要和不要都不一样。
ไม่ต้องคอยละคอยไม่ละเหมือนกันมันจะได้หมดภาระตัวละตัวไม่ละเป็นภาระอยู่นะ
这都一样的，无需刻意的去放和不放，
ไม่ต้องคอยละคอยไม่ละไปด้วยกันนี่แหละทุกอย่างลูก
这个去放和不放都还是负担，所有就是共同一起的，无需刻意的去放或不放，
เหมือนกันเลย ไม่ต้องคอยละคอยไม่ละเหมือนกัน
这都一样，一样的，无需刻意的去放或不放，
อืม นั่นแหละมันจะได้ทันที
这样才能瞬间的。
ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันลูกทุกอย่างทันที
所有就是一样的，无需刻意的去顾或不顾。
เดี๋ยวมันเต็มที่เลยคลายช่วยหรือช่วยเต็มที่เลยทุกสิ่งทุกอย่าง
这样的话，他会对所有的一切
หมดภาระในตัวคอยไม่ไม่ไม่หมดภาระในตัวคอยละคอยไม่ละอะไร
彻底的那种消散和脱离，完结了对那个解不解脱的挂碍，要或不要的挂碍，
อย่ามัวแต่เป็นวิถีมรรคอยู่ สมุทัยมรรคทั้งนั้นสังสารวัฏทั้งนั้นมรรค
不要就是还为那种果位上的、
พร้อมกันเลยทุกอย่างลูกพร้อมกันน่ะทุกอย่าง
四谛上的那种还是轮回的业障，
ไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันก็เรียบร้อยแล้วอนุภาพมันจะคลายช่วยหรือช่วยไปเอง
就所有一样的，无需不放。这样的话，能量自发的去帮助着消散，帮助着脱离。
ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันมันก็เรียบร้อยแล้วโอ้เหมือนกันหมด
一样的，无需刻意的去不或不顾，
คลายช่วยหลุดช่วยดับล้างว่างล้างช่วยเหมือนกันหมดเลย
就一样的帮助着熄灭心，
ไม่มีตัวซ้ำเติมไง
没有那个加剧加深，
ไม่มีตัวตอกย้ำซ้ำเติม
没有那个进去加剧加深的。
ไม่เหมือนกันเลยโลกไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันทุกอย่าง
一样的负担，无需刻意的去顾或不顾，所有。
ทุกอย่างไปด้วยทุกอย่างทุกอย่าง
要所有同步一起。
ต้องดำริเข้ามาด้วยลูกไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันดำริ ด้วย
Cần có tác ý cùng không cần cố từ bỏ, không từ bỏ giống nhau, tác ý
ไม่ต้องคอย ไม่ไม่ไม่เหมือนกันเลยทุกอย่างต้อง ดำริด้วย
không cần cố không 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 giống nhau luôn, mọi thứ
อย่างนั้น เดี๋ยวมันจะไปนิ่งค้างตรง นิ่งอ่ะเออ
Nếu không á, thì tĩnh lặng nó treo ở trong chỗ tĩnh lặng ở đấy.
มันยังไม่ใช่ นะตรงนั้นน่ะ มันไป drop อยู่เขาเรียก drop อยู่ไม่ใช่ดับ
Nó vẫn đang còn ngưng đọng, gọi là ngưng đọng.
ไป drop ไปบล็อกอยู่ไป drop สภาวะ
Nó vẫn đang còn bị khóa, nó vẫn còn ngưng ngưng đọng.
อยู่ตรงนิ่ง เฉย คลายทิ้งคลายไปอีกเงินก็ต้องเอาดำริ
Giải tỏa bỏ, giải tỏa đi cùng được, như vậy thì cần
ดำริ แล้วมันจะได้คลาย ทิ้งคลายไปอีกสภาวะทิ้งสภาวะไปอีกไง
tác ý để mà giải tỏa bỏ, giải tỏa, giải tỏa ra khỏi mọi trạng
เออ ไม่ใช่เป็นนิ่งค้างเฉยค้างอยู่อย่างนี้มันไป
Tĩnh lặng nó treo ở đấy, thờ ơ nó treo ở đấy.
drop อยู่ ยังไปโชว์ความเป็นภพเป็นภูมิจิตภูมิจิตภูมิธรรม อยู่
Vẫn đang còn khoe sự là cõi của tâm, sự là cõi của pháp ở đấy.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาอย่างเงี้ยก็ดำริขึ้นทุกอย่าง
Không lấy cả lấy cả không lấy thì hãy tác ý lên mọi thứ.
แล้วมันจะคลายทิ้งคลายให้
Như thế thì để cho nó giải tỏa bỏ giải tỏa cho.
ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันก็ ดำริขึ้น
Không cần cố từ bỏ, không từ bỏ giống nhau, không cần cố không không không
ประโยคนั้นประโยคนี้ อีกแล้วดำริขึ้นก็คลายออกอีก
nữa rồi.
แล้วอีกระดับ
Tác ý lên thì nó giải tỏa
หนึ่งแล้วดำริขึ้นก็คลายออกอีกระดับหนึ่งแล้วเนี่ย
nữa rồi. Nó tác ý lên một lần nó lại
ทุกครั้งเลย
giải tỏa theo một cấp độ khác nữa.
ไอ้นิสัยตัวเองก็นี่ก็สังสารวัฏนั่นแหละสังสารวัฏก็ นิสัยตัวเองนั่นแหละไม่ต้องไปแยกแยะให้ยุ่งยาก
Tập khí của bản thân là của luân hồi đấy, luân hồi là của bản thân.
หรอก ถ้าสังสารวัฏไม่จบก็อย่าว่าตัวเองจบ
Nếu mà vòng luân hồi chưa kết thúc thì đừng nói là bản thân.
ถ้าสังสารวัฏไม่จบมันก็ไม่จบ
Vòng luân hồi không kết thúc thì không kết thúc.
แล้วภาครวม ไปเลยทุกอย่างไปด้วยกันอย่าง เนี้ย
Tổng thể luôn mọi thứ như giống nhau.
ไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันตลอด
Không cần cố từ bỏ, không từ bỏ giống nhau,
ตลอด เลย
mãi luôn mọi thời luôn.
อย่าไปถามว่าจบเมื่อไหร่หมดเมื่อไหร่ก็ สังสารวัฏหมดก็หมดอะ
Đừng có hỏi là kết thúc khi nào, hết thì.
สังสารวัฏภาครวมจบก็จบสังสารวัฏภาครวมหมดก็ หมด
Mà tổng thể của luân hồi kết thúc thì kết thúc.
อันนั้นไม่ต้องไปถามเลยเมื่อเมื่อ ไหร่
Như vậy thì không cần phải hỏi là khi nào.
ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันตลอดเลย
Không cần cố không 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 giống nhau mãi luôn, mọi thời luôn.
อืม อย่าไปนิ่งค้างอย่าไปเฉยค้างอย่าไปทรงค้าง
Đừng có tĩnh lặng treo, đừng có thờ ơ treo.
ไม่งั้นเรา เป็นภพเป็นภูมิอยู่นี่แหละมันไม่ได้ช่วยอะไร
Nếu không thì nó ở cõi trước nó không giúp đỡ được cái gì.
ใครช่วยหรือช่วย
Giải tỏa giúp, thoát giúp.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนับเรียนบ่อยๆหน่อย
Không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng nhau, tác ý thường xuyên một chút.
ไอ้ตัวที่ มันเอาสภาวะ จิตเอาสภาวะธรรมเอานิ่งเอาเฉยธรรมดาปกติมันจะ ได้
Lấy tĩnh lặng, lấy thờ ơ, lấy bình thường để cho nó được giải tỏa.
สลายไป เขาเรียกว่าเอากันในสภาวะจิตเอากันในสภาวะธรรม มันเอาซ้อน
Lấy trong trạng thái tâm, lấy trong trạng thái
เอาแล้วมันก็เฝ้าอยู่อย่างนั้นแหละ เรียกว่าทรงอยู่นั่นเอง
Nếu mà lấy thì cứ trông coi ở đấy.
เฝ้านิ่งเฝ้าเฉยทรง นิ่งทรงเฉยทรง
Trông coi tĩnh lặng, trông coi thờ ơ, duy trì tĩnh lặng, duy trì thờ ơ
ธรรมดา ทรงปานีตทรงละเอียดทรง เบาบางมันก็เอาทั้งนั้นแหละลูก
và duy trì bình thường, duy trì cứ lấy ở đấy thôi, vừa là lấy chứ không, không cần trông coi.
มันได้ เฝ้า มันได้เฝ้าไง นั้นนั้นนั้นก็ล้างด้วยไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลย ลูกไม่เอาทั้ง
Như vậy thì hãy rửa sạch luôn, không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau luôn không?
เอาทั้งไม่เอาเหมือน กัน ทุกอย่างเหมือนกันเลยลูกไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่
Mọi thứ giống nhau luôn không?
เอาเหมือนกัน
Không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau.
ไม่ก็ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกัน
Không thì cũng không cần cố không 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 giống nhau.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละ
Không cả không cả không không như thế.
ดำริขึ้นเรื่อยๆไม่ ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนกันลูกทุก
Tác ý lên thường xuyên,
อย่าง
không cần cố không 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 giống nhau con, mọi thứ,
ทุกครั้งเลยที่นุ สติขึ้นมาล้างนุสติเอง
mọi lần luôn
เนี่ยมันอีกแล้วคลายไปอีกระดับหนึ่งแล้วสังสารวัฏสังสารวัฏหมดไปอีกกี่หมดไปอีกเท่าไหร่แล้วสังสารวัฏหมดไป
mà tác ý lên rửa rửa tâm
เท่าไหร่อีกแล้วเนี่ย
vòng luân hồi là không biết hết
ภาค รวมอ่ะ
bao nhiêu rồi, hết tổng thể chung của luân hồi.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันทุกอย่าง ลูก
Không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau mọi thứ.
บางทีมันธรรมดาธรรมดาอยู่อย่างเนี้ย
Đôi khi nó bình thường bình thường ở như thế này,
มันก็ เป็นภพเป็นภูมิอยู่นะมันไม่ได้
nó vẫn đang còn là cõi là kiếp nhé,
คลายทิ้งคลาย
nó chưa giải tỏa bỏ giải tỏa.
เออ นะ มันเป็นภพเป็นภูมิชนิดหนึ่ง
Nó là một tính chất của cõi, của kiếp.
พอดำริขึ้นมาเนี่ยไม่ เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเนี่ยมันก็
Mà khi mà tác ý lên,
คลายออกจากธรรมดาอีกแล้วเออ
không lấy cả lấy cả không lấy, nó là được giải tỏa ra khỏi, giải tỏa bỏ giải tỏa rồi.
คลายออกอีกแล้ว ขยันนุสติละนุสตินุสติตัดนุสติเองบ่อยๆหน่อย
Siêng năng
ประโยคนั้นประโยคนี้ขยันหน่อย
nghĩ niệm rửa,
มันเป็น ประโยคแห่งการตรัสรู้ช่วยทุกอย่างเท่านั้นแหละ
hãy siêng năng. Đó là câu kết luận giác ngộ giúp mọi thứ.
ตรัสรู้ ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเท่านั้น ทุกอย่างพร้อมกันไปให้มัน เป็นเนื้อหาของมหากรุณาไปด้วยกัน
Mọi thứ đồng thời với nhau đi. Như thế thì đại từ bi đi cùng nhau.
ไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันทุกอย่าง
Không cần cố từ bỏ, không từ bỏ, giống nhau mọi thứ.
ไม่ก็ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันทุก อย่าง
Không thì cũng không cần cố không, không, không giống nhau mọi thứ.
ไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันทุกอย่าง
Không lấy thì không lấy, cả lấy cả không lấy giống nhau mọi thứ.
เดี๋ยวมันจะหมดตัวแบ่งแยกให้หมดตัวแตกต่างให้
Và rồi nó sẽ hết cái chia tách ra cho,
ไม่ต้องคอย ละไม่ละเหมือนกันเนี่ย
nó sẽ hết cái khác biệt ra.
ไม่ต้องคอยละไม่ละไป
Không cần cố từ bỏ, không từ bỏ,
ด้วยกันไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือน กันทุกอย่าง
không cần cố từ bỏ, không từ bỏ giống nhau.
แล้วมันจะหมดตัวหลงแบ่งแยกให้หมดตัวหลง เหลื่อมล้ำให้หมดตัว
Hết cái sự phân chia ra, hết cái sự phân khác biệt ra.
หลงแตกต่างให้ เอง แล้วมันจะกลายเป็นมหากรุณาที่เป็นเนื้อเดียวไปกับทุกสิ่งทุกอย่างโดยอัตโนมัติเลย
Và rồi nó sẽ trở thành là đại từ bi, là một cốt tủy như nhau với mọi thứ, mọi điều luôn.
พอไอ ตัวไปคอยละคอย ไม่ละนี่แหละมันก็เลยแบ่งกันอยู่อย่างนั้นแหละแบ่งมันแยก กันอยู่อย่างนั้น
Cứ cố từ bỏ, không từ bỏ cho nên nó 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 mới tách, nó mới chia ra như thế.
มันเป็นเนื้อหาเดียวกันไม่ได้แบบมหากรุณาไง
Cốt tủy như nhau không được
ดังนั้นมันต้อง
theo kiểu đại từ bi.
สลายทั้งตัวละตัวไม่ละ ไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันทุกอย่างสลาย เลยยุติ
Không cần cố từ bỏ, không từ bỏ giống nhau mọi thứ.
เลยทั้งตัวละไม่ ละ ไม่ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนกันอย่าไปไหม้ถ้าจนเข้ากับอะไรไม่ได้ อย่าไปไหม้ถ้า
Không thì hãy không bản thân là không không giống nhau,
จนสอดคล้องกับ อะไรไม่ได้ อย่าไปไหม้
không đừng có cho đến khi mà không đi vào cái gì cũng
ถ้าจนแบบมัน แยกตัวเองออกจากสรรพสิ่ง
đừng có không tách rời với mọi thứ.
อย่าไปไหม้ถ้าจนไหม้เกียมนะ เกียมไหม้ ไหม้ก็ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันนี่แหละทุก อย่าง
Không thì cũng không cần cố không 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 giống nhau như thế mọi thứ.
อย่าไปไหม้ถ้าจนหลงปฏิเสธอะไรไปแล้วอย่างเงี้ย เออ
Đừng có không theo kiểu cho đến khi mà
อย่าไป ไหม้ถ้า จน
ảo tưởng từ chối cái gì mất rồi.
โกรธอะไรก็ไม่ได้เลย อย่าไปไหม้ถ้าจนกลายเป็นเฉพาะตัวเองขึ้นมา
Đừng có không cho đến khi mà trở thành cái sự hạn hẹp trong bản thân luôn.
กลายเป็น เฉพาะไหม้ขึ้น มา อย่าไปไหม้ถ้าจนกลายเป็นเฉพาะไหม้ขึ้นมา
Đừng có không cho đến khi mà trở thành cái sự hạn hẹp trong không.
ไม่ ต้องคอยไหม้ไม่ ไหม้เหมือนกันเลย ทุกอย่าง
Không cần cố không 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 giống nhau mọi thứ.
ไม่มี อะไรมาล็อกอะไร ไม่มีอะไรมาล็อกอะไรมาไม่มีอะไรมาบล็อกอะไร
Rồi nó sẽ không có cái gì để mà khóa khỏi cái gì, không có cái gì để mà khóa cái gì.
ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนกันเลยไหม้ก็ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนกัน เลยทุกอย่าง
Không cần cố không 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 giống nhau luôn, không thì cũng không cần cố không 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 giống nhau luôn mọi thứ.
ไปด้วยกัน แต่มันก็ด้วยกันอยู่แล้วทุกอย่าง
Đi cùng nhau, đi cùng nhau sẵn rồi mọi thứ.
อืมอย่างนี้มันจะได้เปิดเต็มที่นะ
Như thế này thì nó sẽ mở tuyệt đối.
ไปอยู่แค่ไหม้ไม่ไหม้มันก็อยู่แค่นั้นแหละ
Không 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 thì chỉ có mỗi giới hạn ở đấy.
อย่าไปไหม้ซะจนแค่ไหม้ อย่าไปไหม้ซะ
Đừng có không cho đến khi mà giới hạn ở không.
จนคือสอดคล้องอะไรไม่ได้เลย อย่าไปไหม้ซะจน นะ กลายเป็นตัวปฏิเสธสรรพสิ่ง ไป
Đừng có không cho đến khi mà trở thành cái sự từ chối với mọi thứ.
มหากรุณาไม่ได้เลย
Đại từ bi không được luôn.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้บอกแล้วบอกอีก
Thứ mà nó không liên quan với không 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 nói rồi nói nữa.
ไม่เกี่ยวก็ เหมือนกัน อย่าไปไม่เกี่ยวซะจนมันไม่เกี่ยวกับอะไรมันก็ปวดอะไรไม่ได้ เลย
Đừng có không liên quan cho đến khi mà trở thành cái sự
ไม่เกี่ยว มันทั้งเกี่ยวทั้งไม่ เกี่ยวไม่ได้ตัวไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันนี่
đi vào không liên quan.
แหละทุกอย่าง
Không liên quan cả liên quan cả không liên quan, thứ mà nó không liên quan cả liên quan cả không liên quan đi cùng nhau.
เห็นไหม ไม่เกี่ยวก็ล้างตัวไม่ เกี่ยวเอง ไม่ใช่ไม่เกี่ยวซะจนไม่เกี่ยวแล้วก็เข้ากับอะไรไม่ได้เลยโปรดอะไรไม่ได้ เลย
Không liên quan cho đến khi mà không liên quan đi vào cái gì không được và tới độ cái gì cũng không được.
ไม่เกี่ยวซะ จนอยู่แค่ไม่เกี่ยว
Đừng có chỉ giới hạn ở mỗi không liên quan,
ทำไปทำ มาก็เลย เรียก เรียกว่าเฉพาะอยู่อย่างนั้น
gọi là hạn hẹp ở như thế.
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันนั่นแหละ
Không liên quan cả liên quan cả không liên quan đi cùng nhau như thế.
เรียกว่าไม่ต้อง เลือกเอาไง ทั้งเกี่ยวทั้ง ไม่เกี่ยว ถ้าอย่างนี้มันจะ balance กันไปทุกอย่าง เป็นเนื้อหา
Như thế nếu như thế này thì nó sẽ quân bình với nhau mọi thứ, nó sẽ quân bình với nhau.
มหากรุณา ที่ balance กันไปเลย ไม่เอาก็ไม่ใช่ไม่เอาซะจนไม่เอาอะไรทำไปทำมาก็ โปรดอะไรไม่ได้
Không lấy cho đến khi, không phải là không lấy cho đến khi trở thành không lấy cái gì.
เลย ไม่เอามัน ทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละ
Không lấy cả lấy cả không lấy như thế này,
ไปด้วยกันด้วย ไปด้วยกันด้วยนะ
đi cùng nhau,
เออ
đi cùng nhau nữa nhé,
ไปด้วยกันด้วย
đi cùng nhau nữa.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละไปด้วย กันด้วยเอออย่าง
Không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng nhau như thế,
เงี้ยมันโอเค ได้เป็นมหากรุณาเดียวกันไป
để cho nó được đại từ bi là một như nhau.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนี่แหละก็ไปด้วยกันด้วยนะทุก อย่าง
Không cả không cả không không đi cùng nhau như thế, đi cùng nhau nữa nhé.
จะได้เป็น เนื้อหามหา กรุณาเดียวกัน ไป
Như thế là một cốt tử như nhau.
ไม่ได้แยกนิพพานจากสังสารวัฏไง
Không có tách niết bàn khỏi luân hồi,
ไม่ได้แยกไม่ ได้แยกว่างจากสรรพสิ่ง นะ
không có tách trống không khỏi mọi thứ,
ไปด้วยกันนี่ แหละ ไม่ได้แยกหลุดออกจากอะไรไปด้วยกันนี่แหละ
không có tách thoát khỏi cái gì, đi cùng nhau như thế.
ไม่ต้องคอยหลุดไม่หลุดเหมือนกัน
Không cần cố thoát không thoát giống nhau.
ยึดก็ไม่ต้องไม่ยึดก็ไม่ต้องนั่น แหละ
Dính cũng không cần, không dính cũng không cần.
ไปด้วยกันนั่นแหละ
Đi cùng nhau như thế.
ไม่ต้องคอยยึดไม่ยึดไปด้วยกันนั่นแหละทุกอย่าง
Không cần cố dính, không dính, đi cùng nhau như thế mọi thứ.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือนกันเลยทุกอย่าง
Không dính cả dính cả không dính giống nhau luôn mọi thứ.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันเลยลูกทุกอย่าง
Không cả không cả không không giống nhau luôn con mọi thứ.
เรียกว่าไม่ได้เลือกเอาไงทั้งไม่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 ใช่ การเลือกเอาทั้งไม่หรือ
Gọi là
ไม่ไม่
không có chọn lựa lấy, cả không cả không không.
ไม่ใช่ เลือกเอาทั้งเอาทั้งไม่ เอา
Không chọn lựa lấy, cả lấy cả không lấy.
ไม่ใช่เลือก เอาไงทั้งยึดทั้งไม่ยึด
Không chọn lựa. Cả dính cả không dính.
มัน ไม่ใช่การเลือก เอาทั้งยึด
Không phải sự chọn lựa.
ทั้งไม่ยึด
Không phải sự chọn lựa, dính không dính.
มันไม่ใช่การเลือก เอาลูกทั้งหลุดไม่หลุดทั้งพ้นไม่พ้น
Cả thoát, không thoát, cả giải thoát,
มันแล้วไม่เหลื่อมล้ำไงแล้วก็ไม่กดดัน
cả không giải thoát. Nó không chênh lệch như thế thì nó bình đẳng.
มันไม่ใช่การเลือกเอาไงลูกทั้งละทั้งไม่ละมันก็เลย ไม่กดดัน
Nó không phải sự chọn lựa lấy nha con, cả từ bỏ cả không từ bỏ.
ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันเลยลูกทุก อย่าง
Không cần cố từ bỏ, không từ bỏ, giống nhau luôn con mọi thứ.
ทำเลขึ้นนั่น แหละ
Tác ý lên.
ตรัสรู้ช่วยทุกดำรินั่นแหละ
Giác ngộ giúp trong mọi mọi tác ý đấy.
ใครมันจะไปรู้จักไอ้นิ่งๆอยู่เฉยๆอยู่มันใช้ไม่ได้ มันยังเป็นเรื่อง เฉพาะสภาวะมันเองอยู่
Không biết là cái mà tĩnh lặng thờ ơ ở đấy nó sử dụng không được.
นิ่ง เฉพาะนิ่งเฉย เฉพาะเฉยอยู่ โปรดหาอะไรก็ไม่ได้เลย
Thế rồi cái quái gì cũng không được luôn.
มัวแต่โชว์ไปโชว์มาอยู่นี่แหละพ่อ ภูมิ
Cứ khoe tới khoe lui có kiếp.
สรุปดิ
Kết luận đi.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละเรียบร้อยเลย
Không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng nhau như thế.
มันก็นอกเหนือ นิ่งไม่นิ่งไปเองนอกเหนือเฉยไม่เฉยไป เอง
Nó sẽ vượt ngoài tĩnh lặng không tĩnh lặng, nó phải vượt ngoài thờ ơ không thờ ơ, nó sẽ vượt ngoài lấy không lấy tự động.
นอกเหนือไอ้ ธรรมดาไม่ ธรรมดาไปเอง เลย ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนอะไรลูกทุกอย่างโอ้มัน ยิ่งกว่าดับ
Không cần cố không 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 giống nhau luôn con mọi thứ
ล้างอีกนะเนี่ย เรียกว่าว่างล้าง ไร้ร่องรอยล้างอ่ะ
bằng dấu vết rửa.
สลายทั้งตัวอริยะปุถุชนดีๆไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกัน ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนกันตลอดเลย ไหม้ก็ไม่ต้องไม่ไหม้ไม่ต้องละก็ไม่ต้องไม่ละก็ไม่ต้องตลอดเลย สลาย สังสวัสดิ์แห่งอริยะแห่งปุถุชนดี นั่นแหละ จะได้โดยนิพพานล้างสังสวัสดิ์
แนวแนวผมก็แนวของท่าน
นะ
ที่โกหกผม
คือมันไม่ใช่แนวหรอกมันบ่แม่นแนว
มันไม่ใช่แนวแต่ว่า
แนวมันก็คือบ่แม่นแนวแต่พูดดีๆอย่าให้มันเพี้ยนอ่ะอย่าให้มันตุปัดตุเป๋อย่าให้เขาจับต้องเอาไป คำพูดแต่ละคำพูดมันล้างในคำพูดนั่นเองอย่าให้เขาจับต้องได้อย่าให้เขาจับต้องเอาไปถ้าเขาจับต้องเอาไปเมื่อไหร่มันก็เป็นสังสวัสดิ์ทันทีแต่ถ้าเขาเอาไปนุสติแล้วมันเกิดล้างขึ้นในนุสติมันก็ไม่เป็นไร นะ อืม พูดให้น้อยอ่ะ ใช้ประโยคที่ล้างประโยคใช้บัญญัติที่มันล้างบัญญัติเองสื่อไปไม่ใช่ไปสอนก็เป็นนั่นเป็นนี่ทำอย่างนั้นทำงี้เจริญนั่นโอ้ย นี่เขาเรียกเสี่ยม
เสื่อม
เออเสี่ยม
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะโดนตีกลับที่เวทนาตีกลับนิวรณ์ตีกลับ ไปเสี่ยมไปสอนก็ไปนั่นไปนี่โอ้ยเสี่ยม นะ จอดช่วยตรงๆมันจะได้ ไม่ต้องมาแบกรับเวทนาร่วมกัน
ก็ไม่สมควรให้เขาทำใช่ไหมคะหมายถึงว่า
อย่าไปเสือกกับกรรมชาวบ้านเนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ทั้งหลายเออ เทวดาก็เหมือนกันต่อให้มึงฤทธิ์มีได้ขนาดไหนก็ตามทีเดี๋ยวถ้ามึงมึงจะเข้าคิวรับวิบากแทนเขาแหละ ต่อภพต่อชาติเลยต่อยุคต่อสมัยเลย รู้จักน้อยไปสิ ก็มีฤทธิ์ขนาดไหนไปเสือกเรื่องกรรมชาวบ้านเขาว่า เออเราฤทธิ์ไปกดข่มตัดเขาได้ชั่วคราวเท่านั้นแหละแต่กรรมนั้นต้องรับแทน ไม่ว่าพรหมโลกเทวโลกมนุษย์โลก อย่าบอกให้รู้เลย เดี๋ยวจะพอมึงละจากพรหมโลกไปเทวโลกไปมึงหมดฤทธิ์ในตัวนั้นเรียบร้อยแล้วทีนี้มึงเข้าคิวรับกรรมแล้วมึง นับภาษาอะไรกับมนุษย์ พอเริ่มแก่ตัวมามันก็จะเริ่มเลี่ยงแล้วกรรมเวทนาเขาก็สั่งสมมาเรื่อยๆอย่าไปยุ่ง ถ้ามึงอยากจะยุ่งก็ มึงอย่ายุ่ง
ค่ะ
เออถ้ามึงหลุดพ้นช่วยเขาก็ไปอย่างนึงอย่าไปยุ่ง ขนาดหมอขนาดหมอเนี่ยไม่จ่ายยาช่วยกันอย่างเงี้ยมันก็ยังมีส่วนในการรับวิบากจากชาวบ้านเลย มีอย่างเดียวเท่านั้นมันต้องโหต้องให้บารมีกันดีๆนี่มัน
ต้องบารมีกันดีๆ
อย่ายุ่ง
พอดีลูกชายโยมก็จะไปเรียนโยมก็เลย
อย่ายุ่ง
ด้วย
เออ ฟังในสิ่งที่ตรัสรู้นะ
ค่ะ
แล้วก็โปรดสัตว์มาล้างกรรมล้างวิบากย้อนหลังทุกเรื่องเลย กรรมนี่มันเข้าคิวให้ผลคน มันจะบอกให้รู้นะ มันไม่ใช่มีแค่เรื่องเดียวหรือสิ่งเดียว ในแต่ละวันแต่ละเวลาแต่ละเดือนแต่ละปีและแต่ละชาติ
ก็ต้องให้เขาทำอาชีพอื่น
เออ ที่มันสุจริตที่มันไปยุ่งไม่ไปเสี่ยงกับเวรกรรมของคนอื่น เนาะ อืม กรรมมันกระโดดเกาะกันได้ กระโดดเกาะเข้ากระโดดเกาะเลยอย่างแค่ไปเห็นใจนิดเดียวกรรมกระโดดเกาะเข้ามาเลยนะเขากำลังเป็นโรคอะไรเป็นทำอะไร คือมันกระโดดเดี๋ยวนั้นเลย แล้วก็รับไปส่วนเลย นี่ถ้าไปยุ่งเขาเยอะยุ่งเขาเยอะเนี่ยเยอะที่เนี่ยมันเยอะแยะหมดรักษาคนที่อำนาจจิตก็มีหลวงพ่อก็สั่งเลิกหมด ใช้พลังก็สั่งเลิกหมดเพราะว่ามันไม่ตรงเลย อย่างหนึ่งก็ไปรับกรรมมันก็รับกรรมตอนแก่เยอะ ไปยุ่งไปก้าวก่ายกรรมเมืองชาวโลกและไอ้นั่นก็คือไม่ยอมตรัสรู้รอแต่จะหายเจ็บไข้ได้ป่วยมึงไม่ตรัสรู้มึงก็ล้างกรรมตัวมันเองไม่ได้ มึงไม่โปรดสัตว์มึงก็ล้างกรรมตัวมันเองไม่ได้มึงรอแต่คนช่วยคนช่วยคนช่วย มึงก็อ้อยง่อยเปี้ยเสียขาอยู่นั้น ไม่ใช่ ตรัสรู้ให้ตรงๆมันจะได้ไม่มีปัญหาอะไร